ดูสิครับหม้อไม่หมุนนะครับ เราชาร์จรถยนต์ MGEP นะครับ ดูที่เข็มนะครับ เพราะทำไมไม่หมุน เพราะว่าเราไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ ไม่ได้ต่อสาย เข้าไปในบ้านนะครับ เรามาดูคลิปได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกับช่างอีนะครับ กับบ้านพลังงานโซลาร์เซลล์ 100%ทั้งหมดนะครับ ใช้โซลาร์เซลล์ทั้งหมดนะครับ หลังคาก็ ตอนนี้แดดออกนะครับ9โมงนะครับ9โมง10นาทีนะครับ แดดก็ ไม่จ้าเท่าไหร่นะครับ ไม่จ้าเท่าไหร่นะครับแต่ แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมันเยอะนะครับ ประมาณ10,000วัตต์นะครับ ตอนนี้เราจะมาจ่าย จะมาชาร์จนะครับโซลาร์เซลล์ ชาร์จรถไฟฟ้านะครับ MGEP คันนี้นะครับ ด้วย Emergency นะครับ เน้นเลยคือต้องชาร์จ Emergency นะครับ เพราะว่าถ้าเราชาร์จ wall charge นี่กระแสมันเยอะนะครับ ทำให้เขา ต้องเอาการไฟฟ้ามาเกี่ยวข้องนะครับ แต่เราไม่ ได้เชื่อมต่อกับการไฟฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นเราจะชาร์จด้วย Emergency นะครับ ครับต่อไปเป็นขั้นตอนการชาร์จนะครับเราเสียบ ตัวชาร์จเข้ากับรถนะครับ จากนั้นเราเสียบ Emergency นะครับ ขนาด 2,000 วัตต์นะครับต่อเนื่องนะครับตัวนี้ พอดีเราชาร์จวันเสาร์ เมื่อวานนะครับฝนตกนะครับได้ครึ่งวันนะครับ วันนี้ เราจะชาร์จอีกก็จะเต็มพอดีนะครับ วันนี้ บอกไปก่อนว่าแดดต้องมีนะครับ ถ้าแดดไม่มีนี่ชาร์จไม่ได้ครับ มันไม่มีพลังงาน ที่จะมาชาร์จนะครับ ตอนนี้ไฟสถานะนะครับกำลังกระพริบนะครับ นะครับ เราต้องล็อกรถก่อนนะครับ เมื่อล็อกรถนะครับ สังเกตดูนะครับ มิเตอร์นะครับขีดดำๆนะครับ ก็จะเริ่มหมุนนะครับ ครับผมตอนนี้มิเตอร์หมุนแล้วนะครับ มิเตอร์หมุนแล้วสังเกตดูดำๆนะครับ ค่อนข้างจะหมุนเร็วพอสมควรนะครับ ถ้าจับกระแสได้ ก็จะประมาณ 2,000 วัตต์นะครับวิธีการคือเอา 220 นะครับ เอา 2,200 นะครับหาร 220 ก็ประมาณ 10 แอมป์นะครับ ประมาณ 10 แอมป์ ตอนนี้9โมง10นาทีนะครับ9โมง10กว่านาที นะครับ ตัวนี้นะครับไม่ได้เชื่อมกับการไฟฟ้าเลยนะครับ เป็น off grid 100%นะครับ กับแผงอยู่ด้านบนนะครับ อันนี้ก็คือสาย แต่ wall charge นี่เราไม่ได้ใช้ครับ wall charge มันใช้ 7,000 วัตต์ เครื่องเราจะทำงานไม่ได้นะครับ ตัวนี้เอาไว้สำรองนะครับ เนื่องจากการไฟฟ้านี่เขา ไม่ให้เราเชื่อมต่อเข้าไฮบริดนะครับเพราะฉะนั้น อนาคตเราจะต่อ ATS ด้านนอกนะครับ โดยมีวงจรต่ำตัดนะครับ จากแผงนะครับตอนนี้พลังงาน จากแดดนะครับตอนนี้แดดก็ค่อนข้างไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เราอาศัยแผงที่มีจำนวนมากนะครับ ในการชาร์จนะครับ เรามาดูอินเวอร์เตอร์ มาดูหน้าจออินเวอร์เตอร์นะครับ ตอนนี้ทั้งตู้เย็นนะครับ ตู้เย็น ก็จะมีพัดลมอะไรเนี่ยต่างๆทำงานนะครับ วัตต์อยู่ที่ 2,400 กว่าวัตต์นะครับเนี่ย กระแสอยู่ที่ 10 แอมป์นะครับ 10.9 แอมป์นะครับ มาดูแผง ตอนนี้พลังงานที่ชาร์จลงแบตนี่ไม่ <laughs> ประมาณ 2 แอมป์นะครับขณะนั้นยังเหลือชาร์จอยู่ 2 แอมป์เลยนะครับ FC ชาร์จลงแบตนะครับเพราะฉะนั้น ตัว charger นะครับ ตัวแผงที่ผลิตได้นะครับก็จะ เอามาจ่ายนะครับที่ต่อเข้าไฮบริดเนี่ย 5,000 วัตต์นะครับมี2ชุดนะครับชุดหนึ่ง 5,000 วัตต์ต่อใส่ไฮบริดอีกชุดหนึ่งใส่ตัว switching นะครับตัวนี้ก็จะทำงาน ขนานกันนะครับในการชาร์จนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ maximum ได้ 30 แอมป์นะครับจ่ายกระแส 30 แอมป์ร่วมกันนะครับ สังเกตดูก็จะมี พลังงาน ยังเหลือมาชาร์จลงแบตอีก 2 แอมป์เลยนะครับ นี่ไม่แน่ใจโอ้จ่ายออกนะครับดึงจากแบตไป 2 แอมป์นะครับ ก็คือ ตอนนี้ดึงเมื่อกี้แดดหุบนะครับแดดหุบเขาก็จะดึงแบตไปเยอะนะครับ ก็สลับกันไปเรื่อยๆนะครับดึงแบตดึงแผงดึงแบตดึงแผงจนกว่าแดดจะ smooth นะครับ แดดจะแรงนะครับ ตอนนี้แดด รู้สึกว่าจะจ้านิดหนึ่งนะครับแดดจะจ้านี่สังเกตดู การดึงกระแสของแบตเตอรี่นะครับดึงจากลิเธียม200แอมป์นี่ก็จะน้อยนะครับ2แอมป์นะครับนอกนั้นแผงที่อยู่บนแผงข้างบนนะครับ10,000 วัตต์นะครับ อาจจะ จ่ายได้ประมาณ 2,000 กว่าวัตต์นะครับเพราะว่าแดดมันยังไม่ตั้งฉากนะครับ ก็คือไม่ได้เชื่อมต่อกับการไฟฟ้าจริงๆนะครับไม่ได้โกหกนะครับ เราจะชาร์จไปเรื่อยๆจนกว่า ไม่มีแสงแดดนะหรือฝนตกเนี่ยก็จะ off นะครับ อย่างนี้นะครับวิธีการชาร์จพลังงานที่เราใช้โซลาร์เซลล์ 100% นะครับไม่พึ่งพาการไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ต้องคำนวณ โหลดต้องคำนวณแดดดีๆนะครับแดดจะจ้าถึงจะชาร์จนะครับแต่ก็ไม่มีปัญหานะครับหยุดเสาร์อาทิตย์เพราะว่าพี่สาวนี่หยุดเสาร์อาทิตย์ ใช้รถวันละ20กิโลนะครับเพราะฉะนั้นชาร์จ เสาร์อาทิตย์นี่เต็มนะครับ เต็มแน่นอนนะครับ อันนี้แดดมีนะครับโอ้แดดจ้าเลยครับเนี่ยแดดจ้าแล้ว แดดแรงแล้ว สังเกตดูที่แบตนะครับก็จะสวิงนะครับดึงกระแส10 แอมป์9แอมป์2แอมป์นะครับบางทีก็ ถ้าแดดเยอะก็ย้อนคืนมาชาร์จนะครับชาร์จแบตอีกต่างหากนะครับ สรุปแล้วมันสามารถใช้งานได้นะครับ FC เราไปดู แผงอีกนะครับ ตอนนี้ตู้เย็นก็ทำงานร่วมกับการชาร์จรถยนต์ด้วยนะครับ พี่สาวเตรียมตัวซักผ้าเดี๋ยวแดดมาก่อนนะ นี่แดดก็เริ่มมา เยอะนะครับแดดเยอะมาเยอะ นะครับนี่แผงจากด้านบนนะครับ20 แผ่นนะครับแผ่นละ500นะครับแต่ก่อนมันแผ่นละ500วัตต์20 แผ่นนะครับ วางด้านล่างก็มี ปั๊มน้ำทำงาน เราไปดูที่ รถอีกทีนะครับ ถ้าเราชาร์จแบบกระแสต่ำๆนะครับอายุการใช้งานของ แบตรถยนต์เราก็จะ ไม่เสื่อมเร็วนะครับเสื่อมช้านะครับเสื่อมช้าเพราะว่าเราชาร์จกระแสต่ำๆเวลาเราขับรถนี่อย่ากระชากนะครับ ถ้ากระชากหมายถึงว่ากระแสมันจะพีคเยอะ ดึงกระแสเยอะนี่ทำให้แบตของเรานี่ อายุการใช้งานจะสั้นลงนะครับ โอเคนะครับสรุปแล้วใช้ได้นะครับใช้ได้หมุนติ้วๆชาร์จปกติเลยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูหม้อนะครับบางคนบอกว่า <laughs> ต่อมิเตอร์หรือเปล่านะครับเราจะเดินไปดูหม้อเลยครับ ด้านหน้าประมาณ100 กว่าเมตรนะครับครับผมตอนนี้เราถึงหม้อนะครับหม้อด้านบนจะเป็น ต่อเข้า บ้านโซลาร์เซลล์นะครับ เราดูที่หม้อนะครับ ไม่มีการกระดิกเลยนะครับ นี่ ขีดดำๆเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับเนี่ยไม่หมุนเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ โอเคนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามนะครับ สำหรับคนที่ สงสัยว่ามันจะชาร์จรถได้ไหมนะครับ คือชาร์จได้นะครับแต่ว่าเราชาร์จแบบ Emergency นะครับก็ช้าหน่อยแต่ก็เต็มเหมือนกันนะครับขอบคุณมากครับ